สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิว
อะไรคะลูก จะมารีวิวอะไรคะ
กระเป๋าค่ะ
กระเป๋าของอะไรคะ
ของอันนาค่ะ
แล้วคะ
กระเป๋าเอลซ่า
เหรอ
พูดผิด
นั่นเหรอคะมีทั้งเอลซ่ามีทั้งแอนนาใช่ไหมลูก ใบละ120 บาทพฤกษาเขาอยากได้
ดูจริง มีนี้ด้วยค่ะมีกล้องถ่ายรูปด้วยค่ะ
ไหนอันนั้นของเล่น
ไม่ใช่กล้องถ่ายรูป
นะคะ
เราถ่ายรูปกระเป๋าโกดแม่ ข้างในก็จะมีตัวเดียวสโนไวท์
ราคาลูกข้างในเนี่ยนะ
เนี่ย
มันมีแค่ชั้นเดียวเองอะข้างใน
มีอันนี้ด้วยค่ะมีกล้องถ่ายรูปแอร์
เอลซ่าล่ะคะ
พ่อไว้
มันสวยดีนะสีฟ้าแต่มันมีหลายสีสีฟ้าด้วยสีชมพูด้วยแต่พฤกษาก็ชอบเป็น ชอบแอลเป็นสีฟ้าใช่ไหมลูก
แม่ข้างในก็จะเป็นเจ้าหญิงอีกตัวหนึ่งแม่
เหรอข้างในอันนี้ของเล่นนะข้างในใช่มันทำเป็นกล้องถ่ายรูปเลยนะแต่เขามีรูปดูได้ด้วยใช่ไหมลูก
ทำไม แม่มีเต้าดิงกับสโนไวท์กับเต้าดิงชินรุต เพื่อบี ไม่ได้สโนไวท์
<laughs>
เต้าหญิงใช่
จุ๊บจุ๊บเด้จุ๊บจุ๊บเด้